สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพาทุกคนไปเยี่ยมคาเฟ่เปิดใหม่ของเรานะคะ จริงๆอ่ะน้องเปิดมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าเราเพิ่งกลับมาเปิดหน้าร้านให้เข้าอีกทีนึงนะคะ วันนี้เราก็จะพาทัวร์ร้านเราแบบย่อมๆเนาะ อันนี้บรรยากาศในร้านนะคะ ร้านเราเป็นร้าน fan art นะคะ แล้วก็มีสินค้าที่เราออกแบบเองด้วย อยู่ที่ตรงข้ามเซ็นทรัลพระรามสามนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างเนาะ มีสินค้า มีของเข้ามาใหม่ มีต้อนรับลูกค้าหน้าร้าน แล้วก็มีทำ planner กับเพื่อนๆค่ะ มาแล้วซับสลีฟ
อุ้ยเท่
เท่มาก
ว้าว
หล่อเท่ อุ้ยเสียดายเนอะเมื่อเช้าน่าจะได้ไปเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะส่งตามแจกจนกว่าจะหมดเดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้ถึงเรื่อยๆอ่ะสัปดาห์หน้าอะไรอย่างเงี้ยสัปดาห์นี้เขามีคอนกันเนอะสัปดาห์หน้าน่าจะ
โอ้ ใช่
เออคนน่าจะมาได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็แจกกันไปยาวๆน้องบอมด้วยใช่ไหม
อยากดูน้องบอมแล้วอ่ะ
ปึ๊บแล้วก็ฮักยอน
เท่มากจะเท่หรือจะน่ารักเดีย
น้ำ
โอ้ยร้านนี้อันนี้น้ำมีขายที่คาเฟ่ด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ก็เมนูเขาเลย
อ่ะเขาชื่อว่าอะไรคะเมนู
เมนูชื่ออะไรนะอะไรนะ Summer Splash อ่า
อื
Summer Splash เดี๋ยวเราลองเอาไปเสียบกับเมนูน้ำดีกว่า
ม ได้
โปสการ์ดก็เข้าแล้วเย้ เรียงดีกว่า ของเข้าค่ะ อันนี้เราตั้งใจว่าจะมาแจกให้คนมา คาเฟ่โดยเฉพาะเลยนะ เวลาอันนี้สต็อกหมดพอดีก็เลยเติมเงินให้เฟนด้วย ขายดีมากเลยคอลเลคชันนี้ แล้วก็มีบางทัน เข้าของเข้าแล้วก็นับสต็อก แล้วก็ ขายได้
나 어쩌면 아무것도 아닐지 너를 만나기 전엔 그저 보잘것없던 나. 에이 보잘것없던 나. 음 그저 내 삶은 다 하루를 대충 때우기에 급급했었잖아 yeah. 우리의 낮 우리의 밤 그래 우리의 삶 U A R E M Y like 서로 채팅하는 법 서로의 답.
With strawberry sky. 'Cause I get so lost in
เสร็จแล้วน้ำแก้วแรกนะคะ ที่ชงเองปกติจะมีน้องชงให้แต่ตอนนี้น้องไม่อยู่แล้วก็เลยชงเองคัพสลิกก็คือมาแล้วเรียบร้อยสวยมาก แล้วก็มีน้องชูกี้คุกกี้นะคะ น้ำยูสุของพี่กา ถ่ายรูปนานจนน้ำแข็งเริ่มละลายหมดแล้ว แล้วก็ giveaway ก็มีสามชิ้นนะคะ เราว่าเราจะแจกไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดเลย เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากได้นะ ยังไม่มีก็แวะมาที่ร้านได้นะคะ เดี๋ยวเราส่งแมปไปเอาไว้ใต้ description ไปเลย โอเค เดี๋ยวทำเมนูฮักยอนแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่ของลูกค้าค่ะ เป็นของพวกเราเอง น้ำเขียว เมนูนี้ test บ่อยมาก เพราะว่า รู้สึกอยาก test บ่อยเพราะว่ามันอร่อยค่ะ ว้าวมีหกเล็กน้อย โอเค แล้วเราก็จะเพิ่มโซดาถ้าเกิดไม่พอ น้องฟองฟอดมากเลย โอ้ยว้าว ฟูอยู่เด้อ ปิ้งวิวันนี้วิปครีมฟูสะใจแม่มากเลยจ้าอ้อสีสวย นี่นะคะ เดี๋ยวแต่งตัวให้น้องก่อน เชิบ แล้วก็ เรียบร้อยค่ะ อันนี้นะคะ พี่หมวยจะเป็นหนูทดลองให้กับเราเอง <laughs> จัดไปค่ะ
จัดไปเลย
คลิปนี้ผมสั้นแล้วเป็นคลิปแรกที่ผมสั้น <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ Happy to see you นะคะ เข้ามาแพ็คของตอนเช้า แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะทำ planner กับเพื่อนๆ เป็นครั้งแรกที่มาเล่นแล้วก็มา feat กับคนอื่น Hello everybody เราไม่ถ่ายหน้านะกันโนเพื่อ privacy ของทุกคน ให้เห็นแต่ planner สวยๆ พอตอนนี้หน้าไม่ไหวแล้ว <laughs> บ่ายบ่ายหน้าโซมากเลย อันนี้คือเหล่าบรรดาของฟรีที่เราจะเอาไว้เล่นใน planner นะคะ ถ้ามาทำที่ Happy มันก็ดีอย่างนี้แหละทุกคนเพราะว่าของแจกเยอะมาก นี่คือแบบหยิบเล่นได้ตามสบายนะคะ ถ้าใครเคยสั่งสินค้าของเราออนไลน์ อันนี้ก็จะถูกแบบสุ่มๆแถมเนอะแต่ถ้ามาที่นี่ก็คือหยิบเลย ถูกแบ่งเป็นกองกองวงไว้เนอะอันนี้ เอ็น ซี ที T by T N Hypen Treasure Theboyz ส่วนใหญ่นี้ Gen สี่หมดเลย แล้วก็ Bts กับ Happy Heart อยู่ทางนี้นะคะ มีจงกุกด้วย มาสัมภาษณ์ค่ะ
ฮัลโหล
อันยอง วันนี้เราทำ planner อะไรอ่ะ
นี่กำลังเพิ่งมาดูทำไมวาเลนไทน์ย้อนหลัง
อ่า
ใช้สติกเกอร์ป๊อปปี้คือดีมาก
โอ้โห
น่ารักมาก
นี่คือฝ่ายขายของบริษัทเรานะคะทำงานดีมาก
น่ารักมากๆ
<laughs> ทำงานทุกเวลานะคะ ขายเก่งใช้เก่งนี่ไง
นี่
Puppy Love น่ารัก
น่ารักมาก
โอ้ย cute อันนี้คือวันเกิดพี่โฮปเหรอ
ใช่นี่เป็นวันเกิดพี่โฮป
แล้ววันนี้จะทำธีมอะไรอ่ะ
วันนี้ตั้งใจจะทำ Permission Today
อ๋อ ก็คือเราคอนออนไลน์เนอะคือเราไปดูกันมาวัน่
ใช
ศุกร์ ศุกร์เย็น แต่ตอนนี้จริงๆ ตอนนี้เขามีคอนกันอยู่ใช่ป่ะอืม
ใช่อยากไปมาก
แล้วใจใจอยู่นู่นแล้วนะแต่แต่ไม่เป็นไรทำ
ใจอยู่นู่นแล้ว
planner ปลอบใจไปก่อนละกัน
ใช่
<laughs> โห นี่คือกล่องขุมสมบัติของเขาก็คือถ้ามาทำที่ร้านก็คือหยิบคาบูโดตัวเองมานะคะ ถึงมันจะไม่ใช่ยี่ห้อคาบูโดก็เถอะหยิบกล่องอุปกรณ์ของเรามา
ใช่ อ๋ออ๋อนี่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 ก็สติกเกอร์
ทั้งหมด
Happy to see you นะคะ
ขายเก่ง จริงๆ นี่ลายลายเดียวกับข้างบนเลยนี่
ใช่
อ้าว โดนบัง ไอ้นี่บังพอดี
นี่อันเนี้ยเราดูไอเดียมาจากคลิปของพี่ไมค์ที่แบบว่า
อืม
เวลาจัดจัดยังไง เพราะว่าตอนแรกอ่ะดูไม่ออกเพราะว่าตอนแรกก็เหมือนงงๆเหมือนกันเนาะเพราะว่าให้มาเป็นวีคแล้วก็ให้มาแค่แบบสิบสองแผ่นเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงก็เลยเออเอาไอเดียมาว่าแบบเออใส่ไปเองแบบอยากใส่อะไรก็ใส่เลยวันที่น่าจดจำของเนี่ยของอย่างอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบ
อ่าเอ้ย อันนี้ไอเดียนี้ดีนะ
week แรกออกเมิร์ดอันนี้ออกของแบบชูก้าวี อันนี้เพลงบางทันที่จะเตรียมปล่อยช่วง week สามอะไรอย่างเงี้ยเราใส่เป็นตารางบางทันไปเลย
อ๋อ อันนี้ก็คือ ตารางงานบางทานอ๋อ
ใช่เพราะนี้เป็นเล่มของบางทันไงแล้วก็อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลย
เฮ้ย สนุกอะอย่างเงี้ย คือแบบว่ามาทำด้วยกันเนอะปกติเราทำคนเดียวเราก็จะมีไอเดียของเราคนเดียว แต่ว่าพอมาทำด้วยกันอะก็จะได้แชร์แชร์ไอเดียกัน แล้วก็แชร์แชร์สติก่เกอร์กันด้วย
ใช
<laughs> ฮ่าฮ่า
น่ารักมาก
อันนี้เนี่ยเนี่ยรูปนี้สวย นี่ตาออมโฟอีฟนี่น่ะ สายด้อมไทยเพิ่งเริ่มเข้ามาตอนนี้เราก็วีดโฟอีฟอยู่ อันนี้เลิฟลิจือเลิฟลิสนั่นเองนะฮะซูจอง นี่ด้วยเหรอ ใช่ไหม น่ารัก นี่ก็ใช้สติกเกอร์แล้วเรา same ฟรีหรือเปล่า หรือเสียตังค์
เก็บตังค์
ทำเสียงเหมือนโดนดุอ่ะเปิดเปิดต่อ โอ้ยสาวกเทนน่ะสาวกเทนเราก็ชอบใช้เทนเหมือนกัน อุ้ยนี่คุณนำรานี่นาคุณหัวหน้าห้องนำรา เออจริงๆเราอ่ะก็อยากทำหน้าของ ออฟาซาเดสเหมือนกัน แต่ว่าเลยยุคติ่งไปแล้ว ทำไม่ทันติ่งอ่ะ ติ่งเร็วเกินไปคือแบบว่าแป๊บๆเปลี่ยนอีกแล้ว เอ๊ะเมื่อกี้ยังคุณนำลาอยู่เลยนี่ <laughs> สวยอ่ะ แต่งหวานมากนะคะ เฮ้ยเราชอบอันนี้เซต เอ บี ซี ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ของ Buttercup อันนี้อะไรอ่ะ Butterfly ปะ
ใช่
เซต Butterfly
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ อันนี้ก็สวย คุ้นๆ หมดแล้ว มีสองสามหน้า เราวันนี้จะทำอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้ทำเองเลยนี่ นี่ ถ้ามีคนอยากได้ของแจกทับขายปะ เอ้ยทำแจกปะ
แจกไม่ทันวันเกิดเขาแล้ว
อ๋อ ต้องแจกวันครบรอบแล้วไหม ไป เอ๊ะอันนี้ อันนี้หน้านี้ต้องถ่าย อันนี้สวย เนี่ยเราพอมาทำ planner ด้วยกันก็จะได้แอบดูเล่มของคนอื่นนี่ อุปกรณ์ชีก็ไม่น้อยนะเนี่ย <laughs> เพียบเลยนะเนี่ย ใช้ด้วยดิ ย่อเพียบเลย โอเค เดี๋ยวมาดูเล่มของเราบ้าง ส่วนวันนี้ของเราเอา เอิ่ม จริงๆเอามาทุกเล่มเลย มีเล่มทำงาน อันนี้เล่มอธิษฐาน ซึ่ง เป็นรูปน้องคิวแล้วตอนนี้ <laughs> มันก็เล่มสุขภาพร่างกาย เล่ม เล่มบางทัน แล้วก็ <laughs> เล่ม happy ทำเล่มไหนก่อนดีอะ วันก่อนเราทำก้าไปแล้วแหละ นี่อวดอวดอวด เราทำชูก้าไปวันก่อน
อ่ะเลิศ เทสุด
อวด
ยังไม่เสร็จไม่ใช่เหรอ
ยังไม่เสร็จ เราอยากได้คัพสลีปมาตัดเลยอะโหดไปปะ กามาเลียว เฮ้ย เราจะทำไงดีอะ
ๆชึบแล้วก็แปะชึบ
แต่ว่ามันบังข้างนี้นะ
หนูว่าน่าจะต้องตัด ตรงนี้
นี่ไหม
นี่
อืม
แต่คนก็ชอบสะสม
อืม จริงๆซับสลีปเอาไปใส่แก้วได้ หรือแบบ เอาไป ใส่แก้วแล้วก็แบบไว้แต่งห้องอะได้
ถามถามแทนทุกคนได้ไหมคะว่าแบบเวลาแบบอยากรู้ว่าเวลาแบบทำ
อืม
planner แต่ละทีอะไรอย่างเงี้ยมีแบบมีไอเดียก่อนปะมีไอเดียว่าแบบว่าจะทำจะทำธีมอะไรหรือว่าแบบอยากแปะอะไรก็แปะ
ส่วนใหญ่จะมีพระเอกอะ พระเอกอย่างเช่นอย่างหน้าเนี้ยพระเอกก็คือทำอะไรก็ได้แต่ว่าอยากแปะขับสลีปลงไปอะไรเงี้ย แบบอย่างเช่นอย่างอันนี้ก็พระเอกของหน้านี้ก็คือรูปรูปนี้เพราะว่าชอบรูปนี้มากเลย อย่างเช่น รูปนี้พระเอกก็คือเราเองเป็นนางเอกก็ได้อะ เนี่ยคือแบบว่ามันจะมีชิ้นเด่นๆสักอันหนึ่งที่แบบอยากแปะจริงๆอย่างเงี้ย อืมนอกจากอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนบันทึกเรื่องราวนี่ไงรูปเราสองคน
อ่า
อย่างอันเนี้ยพระเอกก็คือแบบตั้งใจจะเก็บ mood แบบ and tone ที่งานแดดดี้ อันนี้พระเอกก็เป็นจองกุก
แล้วอยากรู้ว่ามีมีบางทีที่แบบว่าแปะไปแล้วไม่ถูกใจบ้างไหม
อืมไม่ต้องคิดมากเมื่อก่อนเป็นแปะเรารู้สึกอยากดึงออกอะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็ดึงออกนะจริงๆแล้วเพราะว่าแบบเอออยากทำอีกแบบนึงมากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องคิดมากคือไม่ชอบก็เหมือนเปลี่ยนหน้าแล้วก็ทำต่ออะไรเงี้ย
ใช่เพราะอย่างบางคนอ่ะเขาเป็นเวลาแบบไอ้แปะไปแล้วเขาไม่ชอบแล้วเขาทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเหมือนถ้าถ้าหน้าไหนไม่ชอบอ่ะก็ให้แบบพลิกแล้วทำหน้าต่อไปแล้วก็ทำไปเรื่อยๆมันจะเริ่มชอบขึ้นเองคือเหมือนก็จะเก็บแบบ
อืม
ที่มาว่ากว่าเราจะทำมาเรื่อยๆแล้วแบบกว่าจะสวยอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลา สวยไม่สวยแต่เวลามันอยู่ด้วยกันเยอะๆมันสวยอะจริงๆนะ
อืม
แบบอย่าอย่าเอาทิ้ง ใช่ไหมเออตอนแรกแบบไม่ค่อยชอบ แล้วพอทำไปทำมาเอ๊ะเริ่มชอบเฉย
เปิดหน้าแค่แบบเปิดกี่ว่ากี่ทีก็ไม่สวยก็มาวางวางวาง
เออใช่ต้องแบบวางรวมๆกันหลายๆอันแล้วเอ๊ะ
ใช่เพราะว่าเนี่ยลองถามเพราะว่าแต่ละคนเขามี
แกก็สวยเหมือนกันนะเว้ย
moment ที่แบบว่าเอ้ยมันไม่สวยแบบไม่ทำแหละทิ้งดีกว่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกเราบางทีเรารู้สึกแบบเสียดายรูปเสียดายสติกเกอร์อะไรเงี้ยเออเลยอยากถามคนที่เขาแต่งบ่อยๆว่าเออเขามี
อ๋อ
moment แบบนี้บ้างไหมอะไรเงี้ย
นี่ตอนแรกๆก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน
หนูชอบ mood นี้
เราว่าฉีกๆมัน work อยู่นะ มันทำให้แบบกระดาษไม่เท่ากันแล้วมันได้แบบ mood อีกแบบนึงอันนี้จำได้ไหมที่เราไปซื้อด้วยกัน
ใช่น่ารัก
เออไม่เคยใช้อันนี้เลยมัน work ไหม เป็น masking tape ขาวของมูจิ หน้าตาคล้ายๆพลาสเตอร์มากเลย เหมือนพลาสเตอร์ยาเลย <laughs> มันจะต้องพองอ้วนมากแน่เลยอะพอใส่ cup sleeve เข้าไปอะ bye bye กลับแล้วเหรอ bye bye กลับดีๆนะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาไกลไหม หยิบเลย ได้ครบเจ็ดใบเลยนะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะใช่ไหมน่ารักอ่ะ จริงๆ ตอนนี้กำลังจะปิดร้านแล้ว แต่ว่าอยากจะพาทัวร์ร้าน เพราะว่าตอนเช้ายุ่งมากเลย อยากจะอวดแสงตอนเช้านะ แต่ว่าตอนเช้ามีลูกค้านะคะ ก็เลยเราเลยไม่ได้พาทัวร์ร้าน แต่ตามสัญญาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ร้านเนาะ แล้วก็จะให้ดูว่าวันนี้ทำ planner เสร็จเป็นหน้าไหนบ้างนะคะ วันนี้เราได้แจมกับเพื่อนๆใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาอวดกันนะคะ ร้านของเรานะคะชื่อ Happy to see you ค่ะ อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลพระรามสาม เคยเปิด Grand Opening ไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เจอโควิดทันทีเลย แต่ว่าปีนี้นะเราก็กลับมาแล้วเปิดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ควบคุมมาตรการอย่างดีนะคะ สตาฟก็ฉีดวัคซีนครบทุกคนแล้วด้วย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลย อันนี้บรรยากาศภายในร้านนะคะ ถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยแสงก็จะสวยมากเลย นี่ตอนนี้คือช่วงเย็นนะคะ เราเปิดถึงห้าโมงนะคะ อันนี้วันเสาร์เราเพิ่งกลับมาเปิดวันเสาร์ วันธรรมดาก็สามารถมาได้นะคะ เปิดตลอดแล้วนะตอนนี้ ส่วนวันอาทิตย์เดี๋ยวเราจะมีประกาศอีกทีนึงค่ะว่าจะเปิดไหม แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะเปิดตลอดเลย เพราะว่าอยากจะจัดงานวันเกิดนะคะ เป็นโซนแล้วก็มีเมนูน่ารักน่ารักให้กับ เด็กๆทั้งวงการเลยค่ะ โซนนี้นะคะจัดใหม่เลยสำหรับของ Haknyeontheboyz นะคะ นี่ แล้วก็มีเมนูน้ำที่โชว์ไปแล้วด้วยตอนต้นแต่ว่ายังไม่ได้อวดมุมนี้เลย โซนนี้ของชูก้า แล้วก็มุมนี้มีคนมาเซลฟี่กันเยอะเลย แล้วก็รอบนี้นะคะ เรามีแจกโปสการ์ดบางทันครบ เจ็ด คนเลยสำหรับคนที่แวะมาที่ร้านนะคะ มีเท่านี้เลยนะคะ มีจำนวนจำกัด แต่ว่าก็จะแจกไปเรื่อยๆจนกว่าของจะหมดเลยค่ะ น้องต้นไม้อันนี้ก็เป็น ฝีมือเราทำกระถางเองเลยนะคะ น้องก็ขายด้วย สามารถซื้อไปตกแต่งบ้านได้นะคะ คุณแม่เราเป็นคนปลูกนะ ส่วนเราเป็นคนทำกระถางเอง ส่วนด้านบนเป็นคอลเลกชัน cup sleeve ของเรานะคะ เราเก็บสะสมมานานหลายปีแล้วเราก็เอามาโชว์ที่ร้านด้วย แล้วก็จะมีของที่เราทำเองเนี่ย ค่อยๆเก็บสะสม แล้วก็ค่อยๆต่อยอดพีระมิดของเราไปเรื่อยๆเลย สินค้าในร้านถ้าใครดูไลฟ์ฟินสตูดิโอบ่อยๆ ก็จะคุ้นเคยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนมุมเยอะเนาะ แต่ถ้ามาที่ร้านช่วงนี้เนี่ยก็จะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อเครื่องดื่มนะ วันนี้ก็มีคนได้ของติดไม้ติดมือกลับไปเต็มไปหมดเลย สินค้ามีหลายวงมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นเจนสี่เนาะ เป็น Theboyz แล้วก็มี เอ ที อันนี้ที่ บาย ที นะคะ ก็ เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด ก็เพิ่งมาเติมวันนี้เลยค่ะ เกิร์ลกรุ๊ปก็มีนะ เกิร์ลกรุ๊ปตอนนี้จะมีอยู่สองวงคือ Red Velvet นะคะ กับ Blackpink ของในร้านเยอะมากๆเลย เวลาไลฟ์เนี่ย ขายเนี่ยแบบไม่หมดแน่นอน อยากให้ทุกคนมาเยี่ยมเองนะคะ ที่นี่เพราะว่าของเราเยอะมากเลย ฝั่งนี้เริ่มมืดนิดนึงแล้วเพราะว่าข้างนอกเย็นแล้วนะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะของ Masking Tape ค่ะ มีหลายวงเลย มี Bts เอ็น ซี ที Theboyz แล้วก็มีของ แบรนด์ Happy Heart นะคะ ซึ่งเป็น Original Design ของเราไม่ได้เป็น Kpop เนอะ ฝั่งนี้ค่ะจะเป็น Happy Heart เป็นสินค้าของเราเองอย่างน้องหน้าต่างอันนี้ที่เคยเห็นจากคลิปที่เราไปออกร้านเนอะ จริงๆของเรามีอีกเยอะมากเลยในร้าน นอกจากนั้นเรามีน้ำด้วย มีตู้น้ำอันนี้นะคะ หรือว่าจะสั่งที่เคาน์เตอร์ก็ได้นะ เป็นน้ำชงเลย แล้วก็อันนี้น้องทำเนียบเพิ่งมาใหม่เลยนะคะ เป็นเด็กๆชาวหมู่บ้านมาตกแต่ง Heart Box Fin Box ก็อยู่ที่นี่ก็สั่งได้นะ Santa Box ก็คือน้องบ็อกบ็อกเนี่ยมากันทุกเทศกาลเลยจริงๆ โซนข้างหน้าเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ มีอันนี้มีกล่องสุ่มถุงสุ่มเตรียมเอาไว้ให้ด้วย วันนี้ลูกค้ามาแล้วก็ได้เปิดกล่องสุ่มได้การ์ด official ด้วย ลูกค้าดีใจมากเลยกระทืบเท้าใหญ่เลย <laughs> สรุปว่าแบบได้การ์ด official ไปค่ะ วิคนนี้เป็นพนักงานประจำร้านเราเองนะคะ ถ้าใครผ่านมาก็อย่าลืมทักทายแล้วก็ให้ทิปน้องด้วยนะ อันนี้ค่ะ cup sleeve ของช่วง season นี้นะคะ คลิปนี้ลงวันพรุ่งนี้เลยเราแบบจะรีบตัดนะ แล้วก็สัปดาห์หน้าก็ยังมีแจกอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้ก็อย่าลืมแวะมารับนะ นี่ อันนี้คือของชูก้านะคะ แล้วก็ ของฮักยอน สำหรับสัปดาห์หน้าน่าจะมีของบอมกิวด้วยนะคะ เป็นโซนนะแต่ cup sleeve น่าจะไม่มี แล้วก็มีชุกกี้ค่ะ เป็นคุกกี้แบบนี้ ขีดค่านะคะ ไม่ใช่คุกกี้แต่เป็นชุกกี้นะคะ น้องแต่ละคนหน้าตาไม่เหมือนกันด้วยเด้อ อืม ตัวนี้น่าจะหลับไปแล้วนะคะ รอลูกค้ามากิน แล้วก็โซนสุดท้ายนะคะ คือโซนทำ planner ตอนนี้พวกเราก็มานั่งทำ planner ด้วยกันทุกคนเลย แล้วก็มีของให้ใช้ฟรีนะคะ แล้วก็แต่ละคนก็เอาของของตัวเองมาแบ่งกันเล่นด้วย แล้วก็จิกกันเล่นนะคะ บอกเลยว่าทำ planner ด้วยกันจะได้เทคนิคแปลกๆของแต่ละคนกลับไปนะคะ ทุกคนจะมีเทคนิคประจำตัวไม่เหมือนกันเลย โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น Cafetour แบบคร่าวๆนะคะ ด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยร้านปิดแล้วนะคะ เราก็ทัวร์ไปนิดๆหน่อยๆนะคะอ้าวแต่เราสัปดาห์ขนมเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะ แล้วก็ birthday zone ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ของฮักยอนกับชูก้าเนาะ เดี๋ยวก็ เราก็จะเปลี่ยนมุม birthday ไปเรื่อยๆไปแล้วค่ะทุกคนยังไงก็ฝากร้านเราไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากมาเจอกันก็วันธรรมดาก็สามารถเข้ามาได้นะคะ ตั้งแต่ สิบโมงถึงประมาณ ห้าโมงนะ วันเสาร์ก็เปิดนะคะ ช่วงนี้วันเสาร์ก็จะมีเมนูพิเศษพิเศษด้วย หรือถ้าใครไม่แน่ใจเส้นทางการเดินทางมาที่ร้านก็ทักมาที่ account ส่วนตัวเราหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ของร้านก็ได้นะคะ หวังว่าจะได้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย